โครงการการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วยธุรกิจท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรมในเขตพื้นที่สูง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ของประชาชนในจังหวัดน่าน โดยโครงการนี้มีนักวิจัย 3 ท่าน ได้แก่ 1. อาจารย์วันนิดาชินบุตร 2. อาจารย์จารุนันท์เมธพันธ์ และ 3. อาจารย์ปิยนุช สินันตา โดยมีพื้นที่วิจัยอยู่ บ้านยอด ตำบลยอด อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน โดยกิจกรรมทั้งหมดแบ่งออกเป็น 3 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยนุช รสเครือ โดยการแปรรูปมะนาวตกเกรด ให้เป็นแยมน้ำผึ้งมะนาว ซึ่งมีวิธีรับประทานได้ 2 วิธี นั่นได้แก่ ทากับขนมปังเป็นแยม และชงดื่มเป็นเครื่องดื่ม ทำให้รู้สึกสดชื่น ในส่วนของกิจกรรมที่ 2 ได้แก่การถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจของชุมชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญทิพย์ สิริพรอัครชัย และกิจกรรมที่ 3 การคิดแผนกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบจำลอง 2 วัน 1 คืน โดยมีทีมนักวิจัย 3 ท่านเป็นวิทยากร นำทีมโดยอาจารย์ปิยนุช สินันตา อาจารย์วนิดาชินบุตร และอาจารย์จารุนันท์เมธพันธ์ และนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมบูรณาการการเรียนการสอนกับการวิจัยและการบริการวิชาการ ในวิชาการบรรจุภัณฑ์ได้แก่นักศึกษาหลักสูตรการตลาด รายงานวิชากลยุทธ์การบรรจุภัณฑ์ทางการตลาดของนักศึกษาหลักสูตรการตลาดและการตลาดดิจิตอล วิชาธุรกิจเพื่อสังคมของนักศึกษาหลักสูตรการจัดการ และบูรณาการโครงการบริการวิชาการเรื่องการพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรม โดยชุมชนมีส่วนร่วม